อ่า
เอาตั้งดีๆนะ
พร้อมบินยัง ไปกลับสู่ธรรมชาติไปเลย ไปบินไป
เอาหอยเชอรี่ไปด้วย
ไปอยากบินบินไปเลย
ปล่อยแล้ว
แข็งแรงแล้วไปบินไปได้
พักเป็นเออ
ไปบินได้ยัง
ไปเลย
บินได้ปะ ตั้งท่าอยู่นั่นละ บินไปเลยไป ไปอยู่ในป่านั่นไปแล้ว พาจ่อยบินกลับสู่ธรรมชาติ ยังไม่ยอมบิน มัวแต่กินอยู่นี่ เอากินเลย ในปากยังไม่หมดเลยหวงเอาเอาเท้ากุมไว้น่ะ ไปเลยบินเลยไป ไปอยู่ในป่านั่นไป ไปแล้วบินไปเลยไปบินบินอ้าวไม่บินล่ะจอยไปบินไป บินเลย